สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๊ะพาไป ผมป๊ะนะครับ
จะเอมค่ะ
วันนี้ป๊ะกับเซฟจะพากันไปเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติพุเตยอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี
อุทยานแห่งชาติพุเตย
จะเป็นยังไงบ้าง ไปรับชมกันเลยครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ episode ที่ 2 ของการเดินทางไปยังอุทยานแห่งชาติพุเตยของพวกเราป๊ะพาไปนะครับ ใน episode นี้ป๊ะพาไปจะพาไปกันที่ลานกางเต็นท์ตะเพินคี่ โดยเราเริ่มออกเดินทางจากที่ทำการอุทยานนะครับ ตรงไปอีกประมาณ 10 กิโลเมตรนะครับ ก็จะถึงปากทางเข้าหมู่บ้านตะเพินคี่ครับ ระหว่างทางที่ไปนั้นโอ้โหบรรยากาศดีมากเลยนะครับ ฟ้าเหมือนฝนจะตกหน่อยๆนะครับ ต้นไม้เขียวชอุ่มเขียวขจีไปหมดเลยนะครับ โอ้โหงดงามจริง และในที่สุดเราก็ถึงปากทางเข้าหมู่บ้านตะเพินคี่แล้วครับ ซึ่งทางนี้นะครับก็เป็นลูกรังยาวไปตลอด 15 กิโลเมตรเลยครับ ในช่วงแรกก็ยังเป็นบ้านคนอยู่บ้างนะครับ มีการทำไร่ทำการเกษตรอยู่บ้างนะครับ ตรงไปยาวๆเลยนะครับ จนในที่สุดเราก็จะเจอด่านนะครับของทางอุทยานแห่งชาตินั่นเอง จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงจุดที่เป็นซุ้มหมู่บ้านไปสู่หมู่บ้านตะเพินคี่ที่เป็นลานกางเต็นท์นะครับ เข้ามาก็เป็นทางลูกรังดินแดงนะ ช่วงแรกๆก็จะดีหน่อยนะ เป็นเรียบๆหน่อยไม่ได้มีความสูงชันหรือขรุขระมาก เพราะว่ามันยังเป็นเหมือนโซนบ้านคนอยู่ พอเข้ามาสักระยะหนึ่งทีนี้แหละ ทางก็จะเริ่มขรุขระพอสมควรนะ มีขึ้นบ้างลงบ้างสลับกันนะครับ แล้วก็ รถเก๋งยังพอจะมาไหวนะ แต่ไม่ค่อยแนะนำเลย ถ้าเป็น 4 wheel ยกสูง หรือว่า 2 wheel ก็ได้แต่ยกสูงหน่อย ก็โอเคอยู่มาได้ ค่อยๆขับไปเรื่อยๆนะครับ มันอาจจะมีทางที่ชันบ้าง แต่โดยรวม ไม่ลำบากครับมาได้ ใช่ไหมคุณแม่ไม่ลำบากแค่
ไม่ลำบากเลย สบายมาก
นั่นแหละครับ โอเค ไปดูระหว่างทางกันต่อ แล้วเดี๋ยวไปเจออีกทีที่ลานกางเต็นท์ตะเพินคี่กันเลยครับ ตอนนี้เราขับรถกันมาถึงจุดชมวิวนะครับ เราก็แวะชมวิวกันนิดนึงเนอะเป็นเฉลียงออกไปให้ชมวิวกว้างไกลมากเลยอะสวยมากเลย แดดแรงหน่อยแต่ว่าอากาศเย็นนะครับ แต่แดดแรง เดี๋ยวให้ดูวิวนะ วิวสวยมากจริงๆ ดูวิวกันเลย เจอจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะ ขึ้นมาจากจุดเมื่อกี้นิดเดียวเอง แวะอีกแล้ว <laughs> มันสวยอ่ะ ทำไงได้ อันนี้คือทางที่เราขับขึ้นมาเมื่อกี้นะ แล้วก็ ไปจอดรถพักตรงนี้ แล้วเราก็มาดูวิวกันตรงนี้ นี่ สวยงาม สูงมากเลย เห็นเทือกเขาสลับซับซ้อนนะ โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อที่ลานกางเต็นท์เลยแล้วกันนะ ไปถึงลานกางเต็นท์จริงละ อีกไม่ไกลละ อีกประมาณ3โลกว่าๆไป
Knew when you came through the door that you are the love of
ตอนนี้เราถึงลานกางเต็นท์ตะเพินคี่ของอุทยานแห่งชาติพุเตยแล้วนะครับ ที่ลานนี้ก็ไม่ได้ใหญ่โตมากนะ แล้วละแวกนี้ก็มีลานกางเต็นท์เอกชนของชาวกะเหรี่ยงด้วยนะครับ แต่ว่าเราจะกางที่อุทยานนี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราขึ้นไปดูลานกางเต็นท์กันแล้วก็เดี๋ยวไปกางเต็นท์กันเลย ตอนนี้ก็บ่ายสามจะบ่ายสามครึ่งแล้ว เดี๋ยวก็ขอกางเต็นท์กันหน่อย ทีนี้มากัน4คนเนอะ เดี๋ยวป้ากับเอมเนี่ยนอนเต็นท์เดิมๆนั่นแหละ แต่ว่าเดี๋ยวพ่อกับแม่เช่าเต็นท์อุทยานนะครับ มี rate ราคาตามที่ขึ้นในรูปนะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะ โอเค เดี๋ยวเราขอไปเลือกที่ก่อนนะว่าจะกางเต็นท์ตรงไหนกันดี สำรวจทางไปด้วยกัน
Hold on now.
ก็เดี๋ยวเราได้ที่กางเต็นท์ละ ขึ้นมานิดหน่อยก็เจอนะ เป็นลาน <laughs> เป็นลานไม่ได้ใหญ่มากนะ แล้วก็หน้าตรงรอบๆลานเนี่ยก็จะเป็น โต๊ะกินข้าวนะ โต๊ะหินที่เขาสร้างไว้ให้อะ สบายเลย มีที่นั่งกินข้าวสบายแล้ว แล้วเดี๋ยวเรากางเต็นท์กันแถวเนี้ย หันหน้าทางทิศตะวันออกนะ ซึ่งเป็นวิวภูเขาสวยอะนะ ไป เดี๋ยวขนเต็นท์มากางกันเลยดีกว่า ที่นี่เขามีรถเข็นให้ด้วยนะ มีรถเข็นบริการสามารถใช้ได้เลยของนักท่องเที่ยว แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ใกล้นี่เองนะ เป็นห้องสุขา แต่ถ้าห้องอาบน้ำเนี่ยต้องลงไปตรงทางเข้านะ ปากทางเข้ามีห้องน้ำอยู่ ห้องอาบน้ำอะนะ เดี๋ยวพาไปดูอีกที ขอกางเต็นท์ก่อน วันนี้น่าจะเหมาลานแล้วเนี่ย <laughs> ไม่มีคนเลย
พรีเซนต์รถเข็นหน่อยเร็ว
รถเข็นมีแค่2ล้อนะครับ มันเลยกลายเป็นปัญหากระดกหน้ากระดกหลังนิดนึง เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเชเอ็มเข็นไหวป่ะนะ เข็นขึ้นลาน จัดไป
Don't let go. Don't let go of me. Don't let
หนึ่ง สองฮึบ
Nothing's hard, everything is
ไหล ไหลไหลไหล ทำไมดูชิวอ่ะ ฟ้า <laughs> ลื่น
On now.
Hold on now.
ตอนนี้เรากางเต็นท์กันเรียบร้อยแล้วนะครับ มีเต็นท์อุทยานด้วย1เต็นท์นะ แล้วก็เป็นเต็นท์ของเราเองนะ เต็นท์อุทยานวันนี้เรากางกันเองด้วย เพราะว่าเจ้าหน้าที่ไม่อยู่พอดี ก็เลยกางกันเอง แต่ว่ากางไม่ยากนะ สบายมากเลย แล้วตอนนี้ก็คืออยู่ที่ลานกางเต็นท์ตะเพินคี่นะครับ โอ้โห อากาศดีมาก ใช่ไหม ลมเย็นมากเลยอ่ะ แล้วก็วันนี้มันแบบครึ้มฟ้าครึ้มฝนหน่อยๆ แต่ฝนไม่ตกอ่ะ
อืม
มันดีมากจริงๆ ดีมาก แล้วคือหน้าเต็นท์เราคือเป็นโต๊ะที่กินข้าวได้แบบแข็งแรงมากอ่ะ แทบไม่ต้องมีโต๊ะเลย
นั่งหันหน้าหาวิว
นั่งหันหน้าหาวิวทุกคนน่าจะได้เห็นภาพวิวไปแล้วแหละ สวยมาก แต่วันนี้มันเย็นมาก เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยว มีโอกาสจะพาไปรีวิวลานกางเต็นท์นะว่ามีห้องน้ำมีอะไรเป็นยังไงบ้าง แต่ เท่าที่สำรวจคร่าวๆนะ ดีมากเลย สะอาดมาก
อืม
โอเค เดี๋ยวเรานั่งกินข้าวแล้ว วันนี้เรากินข้าวง่ายๆ เราซื้อมาจากข้างล่างแล้วนะครับ
วันนี้ซื้อมาทั้งนั้นเลย จะได้ไม่ต้องทำ วันนี้จะชมวิว มันก็จะมีแกงจืดหน่อไม้ มีผัดบวบ มีหมูทอด แล้วก็มีแกงเขียวหวาน ลูกชิ้น แล้วก็มีถั่วในซอสมะเขือเทศนะ
แล้ววิวเป็นไงบ้าง
วิวนี้10เต็ม10เลย อากาศค่อนข้างเย็น แต่อาจจะหนาวสำหรับเรา <chuckles> แต่ชอบนะ ชอบมาก แล้วก็ร่มด้วย เหมือนครึ้มฝนน่ะ แต่มันไม่ตกอะ
นะพ่อเป็นไงบ้าง
อ๋อตอนนี้กำลังมองหาไข่อยู่เมื่อเช้าซื้อไข่มา10 ฟอง
เออใช่ๆ
แล้วไข่อยู่ที่ไหนบ้าง เออแล้วก็สนุกมาก
เออ
กางเต็นท์วิวดี พื้นเรียบหญ้าเป็นพรมไปเลยเนี่ย บรรยากาศต่างๆดีมากอยู่ใต้ร่มไม้โอ้โหสวยมากยอดเยี่ยมที่สุดเลย
ตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่ายังพอมีแสงสว่างเหลืออยู่ ยังไงเดี๋ยวป๊าจะลองพาเดินรอบลานกางเต็นท์ดูนะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ปากทางเข้าหน้าลานกางเต็นท์เลยนะ หลังจากที่เราขึ้นทางลูกรังขึ้นมา ได้ระยะใหญ่ๆเลยนะ เราก็จะเจอด่านตรวจซึ่งเป็นของอุทยานแห่งชาติพุเตยนะครับ ก็จะมีจุดคัดกรอง มีคำราค่ากางเต็นท์นู่นนี่นั่น ผู้ใหญ่ก็คนละ20 เด็กคนละ10 บาท ถ้าเช่าเต็นท์ด้วยก็ตามเรทราคาที่ขึ้นให้แล้ว เดี๋ยวขึ้นให้รอบแรกนี่ โอเค พอเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นลานจอดรถเลยนะครับ ซึ่งที่ลานจอดรถก็คือ มีที่จอดกว้างขวางพอสมควรนะ จอดได้หลายคันเลย แล้วตรงลานจอดรถก็จะมีห้องน้ำด้วย เป็นห้องอาบน้ำผสมห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องอาบน้ำเนี่ยจะมีจุดนี้อยู่จุดเดียวนะ บนลานจะไม่มีห้องอาบน้ำแล้ว ให้มาใช้ห้องอาบน้ำที่นี่นะครับ ใช้แล้วก็ช่วยปิดไฟด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปพร้อมๆกันเลยนะ ไปดูห้องอาบน้ำนี่เมื่อกี้ที่บอกไปนะ เข้ามาเป็นลานใหญ่ตรงนี้นะครับ เป็นลานจอดรถ ตรงนี้เป็นด่านตรวจนี่ แล้วเราก็เข้ามาตรงนี้นะครับ รูปลงมาตรงนี้เป็น ที่อาบน้ำนะ มีสุขาด้วย ด้านหน้าจะเป็นของคุณสุภาพสตรีนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำคนพิการตรงนี้ เดี๋ยวพาไปดูข้างในกันว่าเพียบพร้อมขนาดไหนนะ ชวาบ โอ้ ทำดีนะครับ ทำดีมากเลย สะอาดด้วย สะอาดมาก มีสวิตช์ไฟ เปิดติด ใช้ได้ ไปดูสุขาชายข้างหลังบ้าง นี่ของผู้ชายนะครับ ก็มี อ่างและแปรงฟัน เข้าห้องน้ำก็มีเปลี่ยนรองเท้านะครับ ส่วนเข้าไปก็มีไฟเปิด มีไฟติดนะครับตรงนี้ เดี๋ยวคงต้องมาดูอีกทีตอนกลางคืนนะ ว่าไฟติดแค่ไหน ให้ดูนะครับ นี่ห้องน้ำ ไฟสว่างนะครับ แล้วก็ มีที่สายฉีดชำระด้วยนะครับ แล้วก็ นี่ห้องอาบน้ำครับ มีฝักบัวทำไมหนีบอย่างนั้นล่ะ
ฝักบัวงอน ฝักบัวงอน
มีที่แขวนตรงนี้ นี่ที่แขวนนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นโถฉี่ ถือว่าสะอาดมากเลยนะ สะอาดจริงๆ
เรามาดูห้องน้ำหญิงกันค่ะ มีอ่างล้างหน้า2อ่างเนาะ มีกระจกให้ด้วย เป็นโถชักโครก แล้วก็มีสายฉีดชำระเนาะ คล้ายๆห้องผู้ชายแหละ มีทิชชู่ด้วย เย้ ห้องอาบน้ำ มีฝักบัว มีที่แขวนด้วย อยู่ขวามือ
ทางที่ลงไปห้องน้ำนี่ค่อนข้างชันเลยนะครับ นี่เอมเดินขึ้นมานี่ก็ชันนะ ใครว่าไม่ชัน ชันอยู่นะครับ เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
<laughs> เหนื่อยนะครับ เอมตอบว่าเหนื่อย
ไม่เหนื่อย อายุยังน้อยอยู่
เดี๋ยวเราไปดูลานจอดรถนะ ซึ่งเป็นลานที่กว้างพอสมควรนะครับของที่นี่ นะครับ พอมองเข้าไปก็จะมีด้านขวานี้จะเป็น สถานที่เช่าเต็นท์อุปกรณ์นอนนะครับของอุทยานนะ ตรงนี้ก็คือทางขึ้นเพื่อไปลานกางเต็นท์ตะเพินคี่ข้างบนนะครับ ที่นี่จะมีรถเข็นให้คันหนึ่งเนอะ แต่ว่าเราเอาไปประจำการอยู่ที่เต็นท์เรา <laughs> โอเค เดี๋ยวเราเดินขึ้นตรงลานกางเต็นท์นี่กันไปเลยนะ ระหว่างที่เดินก็ขอพูดเรื่องทั่วๆไปของที่นี่หน่อยนะครับ ก็คือที่นี่สัญญาณโทรศัพท์มีเฉพาะ AIS นะครับ มีเต็มเลยใช้ 4G ได้ แต่ว่ายี่ห้ออื่นเนี่ยไม่มีสัญญาณ แล้วก็พูดถึงแผนการของเรานิดนึงเนอะ วันนี้เราไปกันที่ทำการอุทยานกันมานะครับ ไปลงทะเบียนขึ้นน้ำตกตะเพินคี่น้อยตะเพินคี่ใหญ่ ซึ่งเราจะไปพรุ่งนี้ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเนอะว่ารายละเอียดเป็นยังไง ตรงนี้ขึ้นมาถึงโซนแรกหลังจากขึ้นมาจากตรงรถนี่นะ ขึ้นมาถึงโซนแรกก็จะเป็น ทางขึ้น slope ขึ้นเลย ถ้าเข็นรถเข็นขึ้นมาก็ค่อนข้างที่จะ กินแรงพอสมควร จะมีโซนแรกเป็น2โซนครับ คือโซนประกอบอาหาร ก็คือโซนนี้ แล้วก็อีกโซนคือโซนนี้ประกอบอาหารได้นะครับ เหมาะกับการประกอบอาหารจำพวกที่ต้องใช้เตาถ่านนะครับ สามารถประกอบตรงนี้ได้เลย มีเต็มเลย มีตั้งโหเป็น10โต๊ะนะ เนี่ยมันสามารถวางเตาถ่านแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็ทานกันได้4คนนะ เป็นโซนแรกที่เข้ามาแล้วเจอ ตรงใหม่นิดนึงปุ๊บ ด้านซ้ายมือนี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำห้องสุขานั่นเอง เฉพาะเข้าห้องน้ำนะครับ แต่ถ้าเกิดอาบน้ำต้องไปข้างหน้าที่ให้ดูเมื่อกี้ เอาชะเอม <laughs> ที่นี่สุนัขเยอะ เดินมาอีกหน่อยก็จะเป็นระเบียงขึ้นไปชมวิวตรงนี้นะครับ แต่ว่าตรงนี้ห้ามกางเต็นท์นะ ระเบียงนี้ห้ามกางเต็นท์เพราะว่าน่าจะเป็นที่ส่วนรวมนะที่คนใช้มาพักผ่อนกัน ซึ่งวิวดีมากเลยนะ เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆ เป็นศาลา วิวดีมากจริง นี่เหมือนฝนใกล้จะมาแล้วด้วย สวยมาก อากาศดีมาก เดินกันไปต่อ โอ้ อยู่ดีฝนก็เหมือนจะตก แล้วตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นส่วนของลานกางเต็นท์เนี่ย ก็จะมีมานั่งหินอย่างนี้นะครับ ไล่เรียงกันไปยาวไปสุดลานเลยนะ แต่ลานก็ไม่ได้กว้างมากหรอก เดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปดูนี่เรากางเต็นท์กันตรงนี้นะครับ ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นนี้ ลานก็จะไปสุดกันแค่ตรงนู้นนะครับ ตรงนู้น แค่ประมาณนี้นี่เอง ซึ่งตรงนี้ก็จะมีจุดล้างจานอีกจุดหนึ่งด้วย ก็รวมๆประมาณนี้เองครับลาน แต่ว่าอากาศดีมากแล้วก็ น่าประทับใจมากเลย สวยมาก แต่ว่าตอนนี้ ฝนลงแล้วล่ะทุกคน เราต้องไปประจำอยู่ในทาร์ปของเราแล้ว ฝนมันเริ่มสาดแล้วครับ กำลังหอบสัมภาระเข้าเต็นท์ตัวเองอยู่ โอ้ทุกคนตอนนี้ฝนกำลังลงเม็ดอะเนี่ยหัวเปียกเลย <laughs> ตอนนี้ แต่ยังลงเม็ดไม่หนักนะ แต่ว่าฟ้าเนี่ยมืดมาแล้ว อากาศเย็นมากเลย กินข้าวเสร็จนี่พักผ่อน ชิลมาก วันนี้ก็คงอัดประมาณนี้เนอะ เดี๋ยวเราจะนั่งพักผ่อนละ ฟ้าเริ่มมืดละ วันนี้ก็ชิลๆเนอะ วันนี้ก็คงประมาณนี้ อาจจะหายบรรยากาศเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวไปโผล่อีกทีพรุ่งนี้เลย เพราะว่าฝนเริ่มมาแล้ว
หมอกลง
มีหมอกด้วยไกลๆ เดี๋ยวให้ดูวิวตรงข้ามเราเนอะ ตอนนี้สวยมาก นี่ทุกคน ไกลๆนั่นแบบ ฝนเริ่มลงแล้วเนี่ย มีฝนนะ มีฝนหมอกๆอะ สวยมาก ตอนนั้นฝนตกหนักละ โอเค เดี๋ยวขอ พักผ่อนแค่นี้แล้วกัน เจ้าหมา
One velvet submarine shoots across the scene as I leave.
One piece I see the dream lingers here inside of me.
อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน เช้าวันที่2แล้วนะ โหลมแรงมากเลย ทั้งคืนเลย แล้วคือเมื่อคืนก็มีฝนตกด้วยนะครับ
มีหมามานอนข้างๆด้วย
มีหมามานอนข้างๆ เมื่อคืนฝนตกลมแรงมาก เราเลยต้องตื่นมาตอนมืดๆนะ ประมาณ 2-3 ทุ่มอะตื่นมาปรับเต็นท์กันใหม่นะ ปรับ tarp ให้มันบังฝน เพราะว่าฝนมันแรงมากแล้วมันตกท้องช้างด้วยนะ น้ำฝนขังแล้วพอลมมันกระพือตี น้ำมันก็แบบปลิวมาโดนเต็นท์แบบเสียงดังมากเลย ก็เลยต้องมานั่งปรับตอนกลางคืน แต่ว่าเมื่อคืนเราเหมาลาน เราก็เลยอยากทำอะไรก็ทำ ตอกสมอบกเสียงดังสนั่นเลย ก็ทำไปนะ ตอนกลางคืนก็อากาศเย็นครับ เย็นถึงหนาวอะ สัก 20 19-20 องศาน่าจะได้ ตื่นเช้ามาก็บรรยากาศดีมากเงียบสงบ แล้วก็มีหมอกจางๆลอยผ่านหน้าเต็นท์ไปนะครับ คุณพ่อตื่นเช้ากว่าบอกว่าตอนเช้ามืดมีหมอกเต็มหน้าเต็นท์เลย ลอยไปลอยมานะ เช้านี้ก็ ตื่นมาอากาศดีมาก เราทำแปรงฟันล้างหน้าอะไรเรียบร้อยกันแล้ว ตอนนี้เราทำอาหารกินนะ เดี๋ยวเราต้องรีบทำเวลานิดนึง ตั้งแต่เช้าเลยต้องรีบทำเวลาแล้วนะ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องไปเดินป่า ไปเดินน้ำตกตะเพินคี่น้อย ตะเพินคี่กลาง ตะเพินคี่ใหญ่นะครับ
นัดเจ้าหน้าที่ไว้
เดี๋ยวไปกับ ใช่ เรานัดเจ้าหน้าที่อุทยานไว้ เดี๋ยวไปกับเจ้าหน้าที่อุทยานนั่นแหละ ก็เดี๋ยวขอตัวทำอาหารกินกันก่อนเช้านี้เนอะ กินง่ายๆนะครับ แซนด์วิชทูน่าเหมือนเดิม แล้วก็พกพาไปกินในป่าได้ด้วย เผื่อเดินป่าแล้วใช้เวลานานเนอะ คลิปน้ำตกตะเพินคี่น้อย ตะเพินคี่ใหญ่ ตะเพินคี่กลางเนี่ย เดี๋ยวจะเป็นคลิปแยกนะ ไปดูในคลิปนั้นเอาละกันนะครับว่า ไปยังไงเป็นยังไงกันบ้าง แล้วเดี๋ยวมาเจออีกทีตอนเรากลับมาจากน้ำตกตะเพินคี่แล้วเลยแล้วกันนะ บรรยากาศวันนี้ค่อนข้างรีบนิดนึงก็เลยอาจจะไม่ได้ถ่ายอะไรให้ดูเยอะนะ บรรยากาศตอนเช้า โอเค เดี๋ยวขอตัวทานอาหารกันก่อน
You don't have to woo me, just admit that you want me.
เดี๋ยวเราทำแซนด์วิชให้ดูนะ เป็นสิ่งที่ง่ายมากเลย ไอ้ทูน่าเนี่ยเราก็ใช้ทูน่าในน้ำแร่นะ หรือใช้น้ำเกลือก็ได้แล้วแต่น้ำเกลือก็จะเค็มหน่อยก็ระวังดีๆ แล้วเราก็ใช้น้ำสลัดมายองเนสอะค่อยๆผสมไปแหละ <laughs> จนมันอร่อยอะ ถ้าอยากได้รสจัดหน่อยก็เติมเกลือเติมพริกไทยอะไรอย่างงี้ได้ เติมน้ำตาลเข้าไปอะไรเงี้ย แต่มะนาวยิ่งอร่อยเลยแซ่บมาก แต่เราแบบมาง่ายๆพกไม่เยอะพกของไม่เยอะก็มีแค่นี้ก็อร่อยแล้วนะครับ แล้วก็ไปซื้อเซตบาโลน่าจากเซเว่นมา ก่อนอื่นก็แปะไปแผ่นหนึ่ง จริงๆน้ำสลัดจะลงตรงนี้ด้วยก็ได้นะ มันจะยิ่งเจ้มจนไปใหญ่ ก็เนี่ยครับ ทูน่า ลงไปต่อ เรียบร้อยง่ายมาก มีผักแก้มด้วยกินได้ โปะเข้ามา แงบ เรียบร้อย ทูน่าสลัด ใส่ขนมปังเป็นแซนด์วิชทูน่า ตอนนี้เราเดินกลับมาถึงลานกางเต็นท์ครับจากน้ำตกตะเพินคี่นะครับ เหนื่อย ฝนตกด้วย เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนนะ แม่ทำกับข้าวไว้ให้ มีไข่น้ำ มีอาหารกระป๋อง กินง่ายๆ แล้วก็หุงข้าวด้วย แม่หุงข้าว อร่อยมากเลย มันกรุบๆอ่ะ ไม่รู้ทำไม <laughs> อร่อยดี เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะ เราค่อยว่ากัน
Yesterday, there was sun and there was rain.
เรากินข้าวเสร็จแล้วนะ แล้วเราก็นอนพักผ่อนกันนานมากเลย เพราะฝนมันตกทำอะไรไม่ได้อะที่ อุทยานแห่งชาติพุเตยตรงตะเพินคี่นี่นะครับ มีที่เที่ยวอีกเยอะเลยนะ มีหมู่บ้านกะเหรี่ยง มีถ้ำตะเพินเงิน ถ้ำตะเพินทอง แล้วก็มียอดเขาเทวดา แต่เดี๋ยวยอดเขาเทวดาเนี่ยเราจะไปกันพรุ่งนี้เช้านะ ยอดเขาเทวดาขึ้นไปตอนเช้าออกสักประมาณแบบ ตีสี่ตีห้าเดินขึ้นไป900เมตร ก็ถึงยอดเขาเทวดาซึ่งเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดของจังหวัดสุพรรณนะ เห็นวิวอุทัยธานีวิวกาญจนบุรี ก็ถ้าเกิดไม่มีฝนตกหรืออะไรเงี้ยเราก็จะไปแล้วก็เดี๋ยวไปดูอีกคลิปหนึ่งต่างหากเป็นยอดเขาเทวดาว่าเราขึ้นลำบากแค่ไหนแล้วกัน แต่ว่าตอนนี้แดดเริ่มออกเบาๆแล้วเช้าเดินน้ำตกตะเพินคี่มาก็ เอาเรื่องอยู่อ่ะ อร่อยอัลมอนด์ตอนนี้ลานกางเต็นท์ประสบปัญหานิดหน่อยท่อน้ำหลักที่ไปห้องอาบน้ำมันแตก ต้องมานั่งอาบน้ำที่ห้องน้ำห้องสุขานะครับห้องอาบน้ำที่ตรงห้องสุขามันเป็นห้องของคนพิการและคนสูงวัยอ่ะมีห้องเดียวที่มีฝักบัวถ้าคนไม่เยอะก็ต่อคิวกันอาบได้แหละ ข้างหลังของฟ้าไกลๆนู่นนะครับบนยอดนั่นนะ คือยอดเขาเทวดานะ เราสามารถมองเห็นยอดเขาเทวดาได้จากลานกางเต็นท์นี่เลยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปพิชิตกันถ้าฝนไม่ตกหรือว่ามีปัญหาอะไรขัดข้องนะเพราะว่าที่เนี่ยฝนตกเยอะมากเลยช่วงที่เรามาแล้วก็ลมแรงมาก
Disguise. And now there's something in the air and a sparkly shimmer on our skin, restoring everything within.
วันนี้มื้อเย็นเรากินง่ายๆเหมือนเดิม มาม่าใส่เห็ดเข็มใส่ผักชีแล้วก็ใส่ ไส้กรอกชีส
แตงกวาจิ้มซอสซีซ่าสลัด
ตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้วนะจริงๆบรรยากาศเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเริ่มมืดแล้วล่ะยุงเยอะเนอะยุงตัวใหญ่ๆเลยอะ
ยุงตัวใหญ่เท่าแม่ไก่อะ
เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำแล้วก็วันนี้คงประมาณแค่นี้แหละแล้วเดี๋ยวไปเจอพรุ่งนี้แล้วกันเราจะไปยอดเขาเทวดาก็วันนี้ประมาณนี้เนอะเริ่มมืดแล้วเดี๋ยวไปพักผ่อนละวันนี้พักผ่อนจริงๆเลยเนอะ
พักผ่อนพักผ่อนมาก
พักผ่อนมากแล้วเมื่อเช้าคือเดินแล้วมันเหนื่อยเต็มที่อะแล้วมันก็มาพักแล้วก็เลยได้พักเต็มที่เลย
แต่ตอนนี้มีเต็นท์เพิ่มขึ้นเนาะทำให้
มาก
เออ
รู้สึกครึกครื้นน่ะ
ใช่ๆตอนนี้มีเมื่อวานอ่ะเราเหมาลานเมื่อคืนเราเหมาลานแต่วันนี้เรามีเต็นท์มากางเพิ่มอีก2ฝั่งซ้ายขวาก็ คือคืนอบอุ่น
แลสนุกอะแลสนุกเพิ่มขึ้นแล้วอากาศก็เย็นเพิ่มขึ้นด้วย
ใช่เฮ้ยวันนี้อากาศมันดีกว่าเมื่อวานจะเริ่มฝนจะตกละ
วันนี้ เออแต่วันนี้มันตกมาแล้วทั้งวัน
แต่นี่ เนี่ยไม่เห็นเมฆครึ้มอะไรละ
ตอนเย็นนี่เลยแบบต้องใส่เสื้อหนาวเลย
ลมมันมีแล้วก็หนาว
มันหนาวแล้วมีลมด้วย
แต่ถือว่าลมดีนั่งตรงเนี้ยนั่งข้างนอกสบายเลยอะ
แต่รู้สึกโปร่งๆสบายที่สุดอืม
โอเคเดี๋ยวจะเจอพรุ่งนี้เลยนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย อรุณสวัสดิ์นะทุกคน ตอนนี้เรา กำลังจะกลับแล้วนะเราเก็บเต็นท์เสร็จหมดแล้วไม่ได้อัดตั้งแต่เช้านะเพราะว่าเราไปอัดตอนเราไปขึ้นยอดเขาเทวดานะเดี๋ยวมาสรุปคร่าวๆให้ฟังนะคือวันที่3เนี่ยเราตื่นมาตั้งแต่ประมาณตี 3:45 ตี 4ประมาณนี้เนาะเพื่อที่เราจะขับรถขึ้นไปบนยอดเขาเทวดาเดี๋ยวจะมีคลิปยอดเขาเทวดาลงให้ดูนะว่าเป็นยังไงบ้างทางเป็นยังไงนะครับเสร็จแล้วเราก็ลงกลับมาที่ลานกางเต็นท์เนี่ยประมาณ8 โมงนิดๆเนาะเราไปชื่นชมวิวบนยอดเขาเทวดาสวยมากทุกคนต้องได้ไปแต่ว่าถ้าไปก็ต้องมีความอึดความฟิตความใจถึงนิดนึงเนอะเพราะว่าทางตอนนี้กำลังก่อสร้างถ้าช่วงปลายปี 65เนี่ยน่าจะก่อสร้างเสร็จแล้วน่าจะขึ้นสบายขึ้นนะครับ ไปขึ้นยอดเขาเทวดาเสร็จก็ลงมาปุ๊บกินข้าวอะไรเสร็จก็เก็บเต็นท์นะครับไม่ได้อัดคลิปอะไรหรอกเพราะว่าเราก็รีบกินรีบเก็บเพราะว่า มันมีแดดมีแล้วก็มีเมฆฝนมาแต่ไกลนะอย่างตอนนี้ก็คือฝนเริ่มตกแล้วเดี๋ยวเราก็กำลังจะไปกันละยังไงทุกคนลองมากางเต็นท์ที่ลานกางเต็นท์ตะเพินคี่ดูนะครับบรรยากาศมันดีมากลมมันดีอากาศมันดีแล้วก็ที่เนี่ยค่อนข้างกระชับเนื้อไม่ได้ใหญ่โตอะไรมันทำให้การอยู่ด้วยกันเนี่ยอบอุ่นพอสมควรนะครับเวลาคนมากางเพราะว่ามันไม่ได้ห่างไกลกันมากนะมีน้ำสะอาดให้ใช้เหลือเฟือนะครับตอนนี้ฝนเริ่มลงมาละขอถ่ายรูปสุดท้ายคลิปปิดตรงนี้นะครับกับยอดเขาเทวดาที่เราไปมาเมื่อเช้าตรงนี้นะ โอ้สุดยอดมากอยากให้ทุกคนได้มานะมากันเยอะๆนะโอเควันนี้ก็ประมาณนี้สำหรับการเที่ยวอุทยานแห่งชาติพุเตย3 วัน 2 คืนของเรานะครับ ไงขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากครับแล้วพบกันว่าครั้งหน้าป้าพาไปจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยแล้วไปดูกันว่าครั้งหน้าไปเที่ยวไหนกันครับบ๊ายบายเจอกันใหม่เจอกันใหม่
With you around. No bombards, everything.